สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็พาทุกท่านมาชมตัวนี้นะครับ เป็นมอเตอร์ ปั้มน้ำนะครับ เป็นปั๊ม ขนาดสี่หุนนะครับ ตัวนี้ปั๊มน้ำแรงดันสี่หุน ตัวนี้เป็นของกลุ่ม nagprat นะครับ ของกลุ่มนักประดิษฐ์อิสระคิดนอกกรอบนะครับ ตัว Diaphragm Pressure Pump ตัวนี้โมเดล สี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ สี่สิบ พี เอส ไอ สองจุดแปด บาร์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ศูนย์จุดสาม แอมป์นะครับ หกสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ Open Open Flow นะครับ เปิด เปิดรูเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด ลิตรต่อนาทีนะครับ สิบเจ็ด ลิตรต่อนาที แล้วก็ สี่จุดสี่ แกลลอนนะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ ใช้ไฟได้ตั้งแต่ หกสิบ โวลต์ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ ดี ซี ด้วยนะครับ ใช้ไฟ ดี ซี ก็ได้ ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็กินแอมป์อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม แอมป์ max สูงสุดก็ ศูนย์จุดหก แอมป์นะครับ แล้วก็ pressure สี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ ได้ สองจุดแปด บาร์ สองจุดแปด บาร์ ก็คือ ยี่สิบแปด เมตร สูงสุดนะครับ ที่ดัน ดันตั้งแต่ผิวน้ำนะครับ ทั้งดูดทั้งดันนะครับ วัดรวมกันคือ ยี่สิบแปด เมตร นะครับ ตัวนี้รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ห้ามโดนน้ำนะครับ เพราะมีใช้กับไฟฟ้านี่ห้ามโดนน้ำนะครับ มีสายดินด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นสายดินนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นมีฟิวส์นะครับ ฟิวส์ขนาด หนึ่ง แอมป์นะครับ เราใส่ฟิวส์หนึ่ง แอมป์ไปนะครับ มีสายไฟมีปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กเสียบนะครับ เดี๋ยวเราเสียบนะ เสียบไฟเลย ก่อนเสียบนะครับ เราก็ต้องต่อสายน้ำก่อนนะครับ <coughs> ตัวนี้เราก็ เอาน้ำเข้านะครับ ต่อน้ำเข้านะครับ น้ำก็จะดูดมาจากบ่อน้ำ หรือจะจากไอ้ ประปาก็ได้นะครับ จากบ่อน้ำก็ดูดได้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถดูดลึกได้สองเมตรนะครับ ดูดขึ้นนะครับ ดูดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ โดยใช้แรงดูดของปั๊มนะครับ เพราะเป็นปั๊มไดอะแฟรมนะครับ นี่นะครับน้ำ นี่นะครับ เดี๋ยวเราสวมท่อสวมสายนะครับ ทุกครั้งก่อนที่จะสวมก็ชักปลั๊กก่อนนะครับ เพราะว่าการไฟดูดกันน้ำรั่ว ตัวนี้มันเป็น ใช้ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับการเอาไปใช้กับไอ้ เครื่องทำน้ำอุ่น หรือว่าระบบ แรงดันน้ำในชั้นสองนะครับ ซึ่งน้ำประปาดันไม่ขึ้นดันดันขึ้นไม่ถึง นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูแรงดันน้ำกัน แรงดันน้ำเราเสียบปลั๊กเลย เราจะต่อสายดินนะครับ สายดินเส้นนี้ต้องต่อสายดินด้วยนะครับ เพื่อกันไฟรั่วนะครับ ตอนนี้เรา ดูน้ำนะครับนี่ แรงดันน้ำนะครับ ให้เห็นชัดๆเลยนะครับ น้ำออกเต็มท่อนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ รดต้นไม้สบายเอาไว้รดต้นไม้ก็ได้นะครับ รดต้นไม้หรือว่า ล้างรถนะครับแรงดันดีมากนะครับ ถึงค่าปิด ของบาร์นะครับปั๊มจะหยุด นี่นะครับ ปั๊มหยุดอัตโนมัตินะครับ ของบาร์ นี่นะครับ บีบดันไปได้ถึงสิบเมตรนะครับ ที่เห็นได้ยินเสียงเป็นเสียงลมเข้านะครับเราต้องเวลาเราต่อสายต้องไม่ให้มีลมเข้า นะครับ นี่ครับเราก็มาให้ดูนะครับสำหรับปั๊มตัวนี้นะครับ แรงดันน้ำดีมากนะครับ ก็ มีจำหน่ายอยู่หน้าเว็บนะครับเราเข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับ เป็นปั๊ม pressure ปั๊มนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ ใช้กับโซลาร์เซลล์ได้ใช้กับแบตเตอรี่ โซลาร์เซลล์ ดี ซี ระบบ ดี ซี ก็ได้ เอ ซี ก็ได้นะครับ เอาไว้ล้างบ้านล้างรถนะครับกรณีที่น้ำไม่แรงนะครับ เราก็สามารถดูดทำให้น้ำแรงได้นะครับ นี้ เวลาใช้งานห้ามโดนน้ำนะครับตัวปั๊มอย่าโดนน้ำ แล้วเวลาวางวางตามตัวหนังสือนะครับ ตั้งแบบนี้นะครับ ให้หัวหัวทิ่มลงนะครับเวลาน้ำรั่วน้ำไหลน้ำซึม หรือรั่วนะครับกรณีที่รั่วปั๊มรั่วนะครับก็จะไม่ ไม่ทำให้ ตัวปั๊มเสียหายนะครับไฟไม่รั่วไฟไม่ช็อตนะครับ นี่นะครับให้ดู น้ำ ตรงนี้เราก็ มีไว้ใช้งานได้ ก็จะดีมากนะครับสำหรับบ้าน นะครับบ้านเรือน นะครับ เสียงเงียบนะครับไม่ไม่เอ็ดครับ ดังเบากว่าปั้มน้ำบ้านอีกนะครับปั๊มน้ำในบ้านนะครับดังพอๆกับปั้มน้ำในบ้านเสียงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เดซิเบลนะครับ นี่นะครับ แรงดันดีมาก นี่นะครับ จากปั๊มตัวนี้ นะครับ ตอนนี้เราก็ทดสอบให้ดูนะครับสำหรับท่านที่ต้องการนำไปใช้งานนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาในเว็บ nagprat เอ็น พี ที Shop ได้เลยนะครับ เราก็เอามาให้ดู ชัดๆนะครับ เห็นชัดๆไปเลยนะครับ ตัวนี้สามารถ เอาไปใช้กับ เครื่อง ปั้มน้ำปั๊มที่ใช้ในการรดน้ำผักน้ำ ต้นไม้ก็ได้นะครับ หรือจะมีข้อต่ออีกแบบหนึ่งนะครับ ครับเราก็มีทั้งแบบแบบนี้เลยนะครับ ตามรูปเลย ตามวิดีโอตามรูปตามอยู่ใน YouTube นะครับ อยู่ใน ไลน์ ในแคตตาล็อกนะครับ ถ้าจะซื้อก็เข้าไปดูในแคตตาล็อกนะครับ ว่าจะเอาแบบนี้ หรือ แบบนี้ นะครับ แบบนี้จะมีทั้งแบบพลาสติกแล้วก็ทองเหลือง ขึ้นอยู่กับว่าล็อตที่เราสั่งมานะครับ ถ้าเรามีทองเหลืองเราก็จะให้เป็นทองเหลืองไป มีพลาสติกก็เป็นพลาสติกไปนะครับ คืออันนี้อันนี้ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นเกลียวนะครับ แบบนี้จะเป็นแบบใส่ท่อนะครับ ท่อ เกลียว นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือ มีอีกแบบหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น ตัวนี้ นะครับ ทองเหลืองนะครับ แบบนี้มีสามแบบ แบบทองเหลือง ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ใส่ท่อสี่หุนออกไปนะครับ ตรงนี้ก็เราใช้ท่อประปาสี่หุน ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ มีอยู่สามแบบนะครับ ให้เลือกนะครับ ท่านก็สั่ง เข้ามาได้เลยว่าจะเอาแบบไหนนะครับ จะเอาหัวต่อคอนเน็กแบบไหนนะครับ ก็ มีให้ดูให้เลือก ในเว็บเลยนะครับ เวลาจะสั่งก็เลือกเลยนะครับ ว่าจะเอาแบบข้อต่อแบบนี้แบบนี้หรือแบบนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นทองเหลืองนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ตัวนี้เป็นพลาสติก ตัวนี้เป็นทองเหลือง ตัวนี้ทองเหลือง ถ้ามีพลาสติกเราก็จะใช้พลาสติกนะครับ ทองเหลืองนี่ลงทุน สูง
ครับก็แถมอีกนิดหนึ่งนะครับ
นะครับ
สำหรับท่านที่นำไปใช้นะครับ ถ้าไปต่อกับตัว เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แนะนำให้ทางออกนะครับ ทางนี้ทางออกนะครับ พอเราต่อท่อน้ำ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราควรจะมี แอร์เวย์นะครับ หรือกระบอกนะครับ ในการ เก็บแรงดันนะครับหรือกัน กันตัวตัวนี้กระชากนะครับเพราะว่าถ้าน้ำไหลไม่ทันนะครับน้ำออกไปแรงนะครับน้ำไหลไม่ทันตัวนี้จะป๊อกแป๊ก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 ตลอดเวลานะครับทำให้ตัวนี้เสื่อมเร็วนะครับแล้วก็เสียง่ายนะครับ เราก็ต่อท่อแบบนี้นะครับทางออกนะครับเราก็ต่อเกลียวขันเข้าไปก่อนนะครับ หรือจะพลิกด้านนี้ก็ได้นะครับเอาด้านล่างไปใช้งานด้านบนก็ใส่ถังน้ำนะครับ ใส่ถังน้ำหรือใส่ท่อ ให้ขยายใหญ่นะครับจากสี่หุนเป็นสองนิ้วครับ ยาวสักห้าสิบเซนนะครับกำลังดี กรณีถ้าถังใหญ่ๆมากๆก็จะดีนะครับแต่ถังใหญ่มากจะมีแรงดันลมเยอะเกินไปนะครับ นะครับ เนี่ย ก็จะเป็นถังแบบนี้นะครับคล้ายๆอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นถังน้ำเราจะเห็นว่าถังน้ำเอ่อเครื่อง เครื่องปั้มน้ำอัตโนมัตินะครับจะมีถังใหญ่ๆนะครับ ไว้นะครับก็คือช่วยพักลมนะครับช่วยแรงดันกันสวิตช์ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ตลอดเวลานะครับ ถ้าถังใหญ่มันก็จะป๊อก แป๊ก ป๊อกแป๊กนะใหญ่มากๆก็ป๊อกยาวไปแป๊กนะครับ ถ้าถังเล็กๆอย่างนี้ก็ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เพราะว่ามันจะน้ำจะขึ้นมาแล้วก็ตัดแล้วก็น้ำลงไปแล้วก็ต่อน้ำขึ้นมาก็ตัดลงไปก็ต่อจะทำให้ฝักบัวน้ำไหลนิ่งตลอดเวลานะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็จะตัดต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าไม่มีถังตัวนี้นะครับมันก็จะตัดแต๊ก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 ตลอดเวลานะครับทำให้สวิตช์เสียนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ท่านก็ใส่ตัวต่อใส่ตัว แอร์แวร์ หรือ แอร์แวร์ หรือถังลมนั่นเองนะครับให้ตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ ใส่หลายถังก็ได้แต่ไม่ควรจะเป็นถังสามนิ้วสี่นิ้วขนาดใหญ่นะครับเพราะว่ามันจะระเบิดนะครับ เอาถังเล็กๆก็พอนะครับขนาดสองนิ้วยาวไม่เกินห้าสิบเซนนะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับก็ จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับทุกท่านที่ต้องการนำไปใช้งานหรือจะสั่งซื้อก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะครับกับ ร้าน nagprat นะครับเข้าไปใน เอ็น พี ที Shop นะครับแล้วก็สั่งได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ